พัทยาเปิดไฟ PATTAYA CITY เป็นลายธงชาติไทย ส่งกำลังใจแนวชายแดน ท่ามกลางสถานการณ์สู้รบไทยกัมพูชา เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี แสดงพลังแห่งความสามัคคี และห่วงใยต่อทหารและประชาชนในพื้นที่ชายแดน ด้วยการประดับไฟ PATTAYA CITY ให้เป็นลวดลายธงชาติไทย สื่อถึงความรักชาติและเป็นกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจปกป้องแผ่นดิน ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดจากการปะทะกันระหว่างประเทศไทยและประเทศกัมพูชา ทั้งนี้สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญหลายแห่งในเมืองพัทยารวมถึงศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา ต่างพร้อมใจจัดแสดงแสงไฟประดับรอบอาคารในลวดลายธงชาติไทยอย่างสวยงาม สร้างบรรยากาศแห่งพลังใจและการรวมพลังของคนไทยทั้งชาติ สำหรับการประดับไฟในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ยังแฝงความหมายลึกซึ้งในการร่วมส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทหารไทยที่ประจำการอยู่แนวชายแดน ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัย และยืนหยัดรักษาอธิปไตยของประเทศชาติไว้ได้อย่างมั่นคง ทั้งนี้เมืองพัทยาขอเชิญชวนประชาชนร่วมกันส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่และผู้ได้รับผลกระทบ พร้อมร่วมกันเป็นพลังแห่งความสามัคคีในยามที่ประเทศชาติเผชิญสถานการณ์สำคัญนี้
เล่นไม่ได้เลยแล้วก็มันก็เกิดคำถามทองขึ้นมาในด้านของ